สวัสดีครับ อันนี้จากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ลงเลยนะครับ อันนี้เราจะมาลองตัวนี้นะครับ เป็น 8 มิลระบบแก๊สนะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ของผมนี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่รอยหักนะครับ เป็นรอยผ่าสำหรับไว้เผื่อวันใดวันหนึ่งแมกนีโตเสียนะครับ เราสามารถซ่อมได้ นะครับ แล้วเราจะมาดูว่าระบบแก๊สกับแอลมันต่างกันยังไง ไม่ต้องใส่เก็บเสียงดีกว่า 8 มิลมันเงียบอยู่แล้วครับกลางคืน อันนี้กลางคืนนะครับ ตอนนี้ฝนตก แต่อันนี้นะครับ แต่ผมจะเล่นแบบโหดๆให้ดูเลยนะ ว่าระบบแก๊สกับระบบแอร์มันต่างกันยังไงครับ เข้ามาดูนี่ครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมเพิ่งจะแช่นะครับ นี่นะครับ เรายกมีน้ำนะ ออกมาเลยครับ ปิดเลยครับ นี่นะครับน้ำแข็งเกาะเลย แป๊บนึงนะครับ น้ำแข็งมันเกาะกระป๋องเลยนะครับ เดี๋ยวมันจะใส่ไม่เข้าปืนนะครับ นี่นะครับ กระป๋องเดิมกระป๋องเมื่อกี้นะครับ ไม่ได้สับเปลี่ยนกระป๋อง นะครับ นี่นะครับ มาชมกันครับ อันนี้8 มิลนะครับ มายิงกลางคืนครับ อันนี้มันเงียบๆนะครับ ไม่มีทิศทางนะครับ แค่ทดสอบความเสถียรให้ดูนะครับ นี่นะครับ กระป๋องแช่มาเย็นๆแข็งเลยนะครับ8 มิล ไม่ต้องไปสูบนะครับ ไม่ต้องไปไล่อากาศ ไม่ต้องไปฉีดแอลกอฮอล์ไม่ต้องไปตบนะครับ นี่นะครับ เปิดบอลวาล์ว2ตัวนะครับปากกระบอกตั้งตรง กดแก๊ส นะครับ ใส่ลูก นี่นะครับ กลางคืนแต่มีเสียงอยู่นะครับ ลูกใส่ก่อนหรือหลังก็ได้นะครับ นี่ใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ฝนตกด้วยนะครับ อากาศชื้น ยังไม่พอนะครับ ผมยังเอาไปแช่เลย นี่นะครับ ปากกระบอกคว่ำลูกก็ไม่ไหลนะครับ8 มิล ก็ยิงได้เลยครับ ติดๆเลยนะครับ ไม่ต้องพัก แก๊สก็แช่น้ำแข็งเลยนะครับ แช่จนน้ำที่กับกระป๋องเป็นแก๊สจากกระป๋องกับแก๊สเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ยิงต่อเนื่องได้เลย โอเค ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อนี่นะครับ ID Line นะครับ นี่นะครับ น้ำแข็งนี่จะหาว่าผมโกหกนะครับ นี่แข็งๆเลยนะครับ โอเคครับผม